สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไพ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ มื้อนี้เดินทาง มาหาปู่ธุดงค์กลางป่าพี่น้องเบิงทองฟ้านะครับ วันนี้วันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับอู้ท้องฟ้ามืดครึ้ม นะครับเอามาฮอดมาถึงนะครับ จะพา เอฟ ซี นะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับไปรับชมนำกันครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ว่าขันน้ำมนต์ปู่งวดนี้จะเห็นชัดบอนะพี่น้องเนาะครับที่ผ่านมานะครับ ก็เดินดีที่พี่น้องเข้าตลอดเนาะครับเอาเข้าไปชมเข้าไปเบิ่งนำกัน งวดที่แล้วนี่หลุดอยู่ครับผมนะครับ งวดนี้มาหาปู่คือเก่าสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> สวัสดีครับผม ครับ เอาไปฟังนำกันนะครับ ว่าปู่ มักตัวใดนะครับ <laughs> เอามาหอดมาถึงแล้วครับ
อืม
ครับเอาพี่น้อง
ตุยหลัง
ตุยหลังนะปูเนาะ กราบนมัสการครับปู
เออเออ
มาคือเก่าหรือปูมาหาคือเก่า นะครับ
ไม่ใช่ว่าออกจนได้ละหาศูนย์
สสิวนออกจนได้บ่ปู เอา เอฟ ซี ยังว่าอยู่คือจะมีแต่หาดศูนย์แท้ เอฟ ซี ก็ยังว่าอยู่ จังไดงวดนี้ฝันดีหรือขันน้ำมนต์บ่ปูหรือจังได
สิสามตัวเดียวหันเนาะสิสามอย่างหันนะ
จังไดปู
ฮะ สาม สามตัวเดียวนะสามอยู่หลักสิบนะ
สามตัวเดียวอยู่หลักสิบ โอ้ มีขันน้ำมนต์บ่งวดนี้
นี่ตัวเลขสามตัวเดียวเองมา
เอาคือว่าจังสันเอาเบิ่งขันน้ำมนต์นำกันท่านผู้ชม
เออมาเลย
อืม
เลยเลยสามตัวใช่ไหมที่มันขึ้นเนี่ย
ครับ เอา โอ้ยบ่ตัวเดียวแล้วนี่ปูนี่ นี่ท่านผู้ชม ขันน้ำมนต์
อืม
เนาะครับ
สามงามเนาะค่ะ
สามเห็นชัดเลย
สามหยังเนาะค่ะปู่
ปูว่าตัวใดปู
อ่าสามเจ็ดสามเก้า
สามเจ็ดสามเก้าที่ปูนี่ครับสามเจ็ดสามเก้า สามเจ็ดเก้าบ่ปู
บ่สามเจ็ดเก้าก็
เก้าเจ็ดสามบ่ปู
บ่สามอยู่สามที่อยู่หลักสิบ
ครับ สามจีอยู่หลักสิบ เก้าสามเจ็ดเท่าแล้วปูถ้าสามอยู่หลักสิบ
เออ สิประมาณนี้ละ
ครับ
ใช่บ่มีเรื่องแมว จับไป
เอานี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งขันน้ำมนต์นำกัน
สามเจ็ดกับ
สามเจ็ดกับสามเก้าจ้ะค่ะปู่
บ่เป็นศูนย์บ่ปูนี่
อืม พี่หามัน
โอ้ หางมันปูว่า เก้าสามเจ็ดบ่ปู เก้าสามเจ็ดท่านผู้ชม สามเจ็ดสามเก้าเพราะว่าปูว่าสามอยู่หลักสิบติปู
เจ็ดสามเก้าก็ได้ก็บ่เนี่ย
อืม
สามหกก็ได้
สามหกก็ได้ติปูเอาท่านผู้ชมนะครับเบิ่งเบิ่งอีกที่เบิ่งดีๆแคปหน้าจอพี่น้องเห็นเป็นเลขใดนะครับปูว่าเลขสามชัดวิ่งวิ่งสาม นะครับ อันนี้ปูว่าเลขเก้าอันนี้ก็เลขเจ็ด ปูว่าสามอยู่หลักสิบได้อพี่น้องเด้อ นะครับ สามอยู่หลักสิบ นี่ครับอืม
ถ้าเป็นเจ็ดหกก็ได้นะ
ครับปู นี่จะเป็นเลขหกก็ได้ป่ะปู
ก็ได้
บ่เป็นเลขศูนย์บ่ปูกลมๆเนี่ย
ฮึ
บ่เป็นเลขศูนย์บ่ปู
จังหวะ
อืมกันสามศูนย์นะปู
ลงไปได้
ถ้าสามอยู่หลักสิบนี่ นี่ครับป้าเลขสามท่านผู้ชม
เฮ็ดเมื่อคืนนี่บ่ค่ะปู่
อืม
อืม
อืมวันพาได้เมื่อคืน
เลือดสาม
ค่ะ
ที่สามอย่างนั้นล่ะ
สามยังมันบ่ปู
เมื่อกี้ตัวมีวันมีหกตัว
ครับ มีตัวใดเนี่ยคือหกตัวปู
มี สามหนึ่งสามสอง
ครับ
สามสี่สามห้าสามเจ็ดแบบ
นี่ครับท่านผู้ชม ในขันน้ำมนต์ปูเนาะครับ สาธุเด้อองค์พระพุทธรูปนะครับเนาะ ครับขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองสุขุสุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนให้ได้โชคสามตัวตรงสองตัวตรงน้ำปูเด้อสาธุ ครับปู
จะมีสาม สามหนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ครับ
แต่ว่ามักสามเจ็ดกับสามแปด
สามเจ็ดกับสามแปดติปูอืมใส่ปูเขียนเขานะครับ ครับ
อืม
นี่ปปู นี่ครับงวดวันที่สิบหกนะครับ ครับสามหนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าหกคู่ นะครับเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียน
ลงทุนเลยลงทุนเลย
นะครับท่านผู้ชม
ลงทุนทุกไร
วิ่งสามเลยเนาะปูเนาะ สามตัวนี่จะเป็นเก้าสามเจ็ดเนาะปูเนาะ อ่าเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
อย่างก่อนเขาก็บอกว่าวิ่งที่วิ่งเจ็ดโปรแมนมา เจ็ดสิบเขาก็บอกเลยเด้
งวดที่แล้วบ่ปู งวดที่แล้วบ่ได้เขียนลงให้เพิ่นปู
ว่าได้เขียนแล้วเขาก็บอกดูว่าแมนบอก
อืมแม่นครับ อ่าเอาท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
มันก็ถือนะมันหกเจ็ดมันออกเจ็ดแปด
เอาเจ็ดแปดนะปูเนาะ
หกแปดออกเจ็ดแปด
ครับเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ
จะออกแปดจะออกกันดาดนี่แหละ
ครับ ปูธุดงค์ ธุดงค์ตัวใดเนาะตัวนี้เนาะ
ทอทงโอ้ข้าวกล้วย
ปู่ธุดงค์กลางป่านะพี่น้องเนาะ สิบหกเดือนเก้าหกหกเนาะครับ ปูว่านี่ครับเบิ่งน้ำกันเด้อในเหล็กขันน้ำมนต์พี่น้อง นะครับ เห็นเป็นตัวใดเนาะครับเนาะแต่ว่าปูว่าสามนะครับอ้าว บ่าวเฒ่าก็เขียนตามปูให้ วิ่งสามนะครับบนล่าง นะครับสามตัว เก้าสามเจ็ด นี่ไปเลย ตรงๆนะครับสองตัว นะครับปู มีอยู่หกชุดสามหนึ่ง สามสองนี่ครับเขียนตามที่ปูเขียนไว้ได้ท่านผู้ชม
นะวงกลม สี่เหลี่ยมมัน
สามหนึ่งสามสอง สามหก สามเจ็ด นี่ครับสามเจ็ดสามแปด สามเก้า ครับกัน นะครับตัวกัน สามศูนย์อ่า สามศูนย์มาแต่ไซพี่น้องปูว่าอาจจะเป็นไปได้นี่ครับ เนาะปูเนาะ
มา
วงกลมๆ
มาสามศูนย์กับห้าศูนย์นั่นน่ะ
หาศูนย์โว้ยปู หาศูนย์อ่าผมนี่จนว่านั่นแหละปู
อืม
<laughs> ตอนงวดนั้นก็หาศูนย์อีหลีนี่แหละปูว่าหาศูนย์กับหาศูนย์ได้งวดที่มันออกหาศูนย์น่ะ
มันสิออกที่ไหนตอนสิออกงวดแต่เฮ้ย
นั่นบ่ปู
เศร้าแล้วน้ำมันออกซ้ำ
ย่านอยู่งวดงวดนี้มัน
กันไว้ก็ได้จากสิบจากเศร้าก็ได้
อ่าหาศูนย์ติปู
อืม
เอาท่านผู้ชมวิ่งสามนะครับบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ศูนย์ล่าง
นี่ละปูสามตัวนี่ละเก้าสามเจ็ดนี่ นะครับตัวเน้น
มันบ่
เน้นตัวไหนปู
ฮะ
เน้นคู่ใดปูมักคู่ใดแห้งก็จะเป็นสามเจ็ดนี่เนาะ
อ๋อนำสามเจ็ดสามแปดน่ะ
สามเจ็ดสามแปดปูมักสามเจ็ดสามแปดได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะ สามเจ็ด
ว่ามัน
สามแปด
ตรวจร่างกาย บ่ห้าศูนย์กับห้าแปดนะ
อันใดปูคือหาศูนย์ห้าแปด
ฮึ
กันไว้น้ำมาปูหาศูนย์ปูมักหาศูนย์ท่านผู้ชมเอา
ห้าศูนย์
ปูว่ากันล่างห้าศูนย์กับห้าแปด
เขียน อ่า
มันสมมติออกที่ไหนละห้าศูนย์แล้วสิออกมาได้เท่าไหร่นะ
ล่างมาปูหรือยัง
อ่ะ
หาศูนย์กับหาแปดบ่
ห้าศูนย์กับห้าแปด
เอาครับปูว่า อ่า ตัวกันมีสามศูนย์แล้วก็มี ห้าศูนย์กับห้าแปดพี่น้องอ่ะ ปูว่ากันไว้เด้อนะครับปูมักอันนี้เป็นเลขมัก เลขมักเบ้าเถาเขียนใหม่เลขมัก
ห้าศูนย์ สิวนออกไปไหนพวกกันแล้วสิออกมาแต่กัน
เลขมักได้พี่น้องเด้ออันนี้เป็นเลขบ่ได้อยู่ในขันน้ำมนต์ นะครับบ่มันบ่ได้อยู่ในนี่เป็นเลขที่ปูว่าอยะทิม เลขยะทิม ติดไว้ปูว่า นี่ ห้าศูนย์ห้าแปด นะครับปูว่าอยะทิมให้ติดไว้ ท่านผู้ชม นะครับผม แต่ว่าผมมักในขันน้ำมนต์พี่แล้วปูพี่ นี่มักเลย
ถ้าน้ำมันมันสิสามหยังเท่านั้น
สามเจ็ด ปู สามเจ็ดท่านผู้ชม <laughs> เก้าสามเจ็ดได้พี่น้องปูว่าอยู่หลักสิบ
มาจากว่า
หรือผู้ใดมักมักในกับเจ็ดสามเก้านะปูเนาะให้สามอยู่ในหลักสิบอยู่ในนี่ท่านผู้ชม ครับปูจับให้นี่ครับที่ปูเขียนไว้นี่
แล้วก็
นี่ครับผม
บ่บ่ต้องกลับครับ
บ่ต้องกลับตรงๆบ่ปู ครับสามหนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า นะครับบ่าวเถาเขียนให้แล้วตัวยังไง
ก็ก็ได้ครับ จักหกสิบบาทก็ได้ลองเบิ่งรูดเลยสามรูดสาม
อ่า นะปู หลุดสามปูว่าวิ่งสามนะปูเนาะ
มาแล้ว
เนี่ยหลักสาม
ลงทุน ลงทุนจากหกสิบบาท
อ่า เอานี่ครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้ออันนี้เลขมักพี่น้องปูว่าเลขมัก ปูว่ายะทิมเลขยะทิมหาศูนย์หาแปดเนี่ย บ่แน่ปูว่าขันเฮาเผลอนี่หาศูนย์มานะครับแล้วแต่ผู้มักเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าปูนี่ ในขันน้ำมนต์ไว้เห็นเลขสามชัดนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมาครั้งเดียวตัดเลนแค่นี้เก้าสามเจ็ด สามเจ็ดสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เก้าเจ็ดบ่บ่ปู
บ่
บ่ปูว่าเด่นสาม <laughs> เอาท่านผู้ชมครับสามหนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะครับ ในชุดนี่ปูเน้นสามเจ็ดสามแปดเลขกันสามศูนย์เลขกันสามศูนย์มาจากขันน้ำมนต์นี่พี่น้อง ครับนี่ครับตัวศูนย์นี่ครับตัวใหญ่ๆนี่สามศูนย์สามอยู่หลักสิบและเลขมักปู เลขมักปูว่าเลข เผื่อมันมาเผื่อมันลอยมาห้าศูนย์ห้าแปดท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอหายังครับปู
สามอย่างสามอย่างจะบ่เอาเลยก็บ่ซื้อหรอก เมื่อมันก็เฮ็ดได้ก็อยู่ก็ได้อยู่แต่ว่าก็แค่นั้นบ่ได้ส่งให้
กับ
ลองตัวอะไรเนาะแต่ก็จะสามอย่าง
อืม โอ้สามมาปู
สามก็ออก
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ แคปกราบขอบบุญขอบคุณปูเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง
ลองเบิ่ง แหมันแมน
ครับปู
แหมันแมน
อ่ามันแมนนะปูเนาะ
มันสิใครก็เป็นเขาเดาการเมืองอยู่เขาเดาเลข
นะครับผม <laughs> อาสาธุครับขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนครับสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ